สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับเกม Fear the Moon ครับ เป็นเกมเกี่ยวกับแคมป์ผีสยองขวัญนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวเกมจะเป็นอย่างไรนะฮะ อุ๊ย รถชนครับผมอ๋อฝันร้ายอีกแล้วเหรอเนี่ย เจน บ่ายสองสิบสามนาที เฮ้ย ฉันควรที่จะตื่นขึ้นมาได้แล้วล่ะ ช่างมันเถอะ เอาละครับ เล่นเพลงได้ วันนี้คงไม่ต้องใช้หรอกมั้ง โอ้ น่าจะเป็นยุคแบบ เก้าสิบ นะครับ PlayStation หนึ่ง เลย โอเค ไม่จำเป็นต้องใช้ No signal โอเค เกมเล่นไม่ได้ครับ หยิบมือถือไป เอ้ย นี่ก็เป็นยุคปัจจุบันไม่ใช่หรอ มี iPhone ปะ เนี่ย iPhone นะเนี่ย ฮะ โอ้ ไม่ ดูสิ ดูเหมือนว่าเมลิสาจะโทรหาฉันนะเนี่ย ต้องรีบโทรกลับไป โทรศัพท์ สวัสดีเจน แหมไม่ได้เจอกันนานเลยล่ะ เออ ใช่แล้วล่ะ ฉันหวังว่าทุกอย่างจะปลอดภัยดีนะ ใช่ ใช่ มันดีมากๆเลย คือตอนนี้กำลังยุ่งๆกันเลยแล้ว แล้วเธอเป็นไงบ้าง เออ ฉันก็ยังไม่ตายอะนะ ก็ดีเลยที่ได้ยินแบบนั้น ฉัน เออเริ่มจะสงสัยอะไรบางอย่างแล้วล่ะ อะไรเหรอ พูดมาสิ เฮ้ย คือแบบฉันกำลังจะกลับบ้านเร็วๆนี้แหละ เราไปหาอะไรกินกันปะ งั้นเหรอ ได้สิ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ใช่ใช่ แจ็คมีไอเดียว่าจะไปแคมปิ้งกันแหละในช่วงสุดสัปดาห์นี้ แบบเหมือนกับตอนที่เราอยู่เด็กๆยังไง น่าสนใจป่ะ เออมันก็น่าสนใจดีนะ โอเคเยี่ยมเลย น่าสนใจสุดเลย โอเค ฉันคิดว่าเจมันจะมาด้วยนะ งั้นเหรอ โอเคละแจ๋วไปเลย ที่ไหนล่ะ เป็นความลับน่ะ โอ้แมวหน้า ไม่ไม่ เธอรอดูได้เลย โอเค ได้ได้ได้ ฮะ อ๋อ แล้วขับรถกันมาเลยครับ อืม สักที่ในโอไฮโอ โอ้โห แค่พูดถึงชื่อคือชื่อรัฐนี้ก็ยอมรับเลยว่าน่าต้องเจอเรื่องประหลาดแน่นอนนะครับ สัมผัสได้ ว่าเจอเรื่องประหลาดแน่นอนนะฮะ นี่โอไฮโอเลยนะ เฮ้ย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  เฮ้ย อะไรอะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้มาอะไรอะ แจ็คมาแล้ว โอ้ เรามาถึงแล้ว มาริสานี่สินะแคมป์ ใช่ ไม่เจ๋งเหรอ ไม่รู้สิ นี่นะ <laughs> What the hell โคตรอยู่กลางป่า คิดว่าไงอ่ะ ไม่ใช่แฟนเลยวะ นั่นสินะ ฉันก็ไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิดไว้เหมือนกันว่าจะเป็นแคมปิ้งแบบเนี้ย ฉันนึกว่าฉันคิดเหมือนกัน เอาเป็นว่าเราไปหาที่ก่อไฟกันเถอะ โอเค งั้นล่ะไม่เป็นการ hang out ที่แบบ ตลอดไปแบบนี้ตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ แมวนะ พวกเราน่าจะเริ่มจากการ set up ของก่อนนะ ก่อนที่จะดึกเกินไปแบบเตรียมแคมป์นะครับ โอเค อุ้ย เวลาหกโมงเย็นนะครับ บรรยากาศ chapter หนึ่ง reunion เหรอ การรวมกลุ่มกันเหรอ มีอะไรช่วยไหม โอ้ แจ็ค คิดว่าไงที่เนี่ย ก็คิดว่าเจ๋งดีแหละ แต่เออ นั่นแหละ นั่นสินะ ก็มีบางส่วนสนุกแหละ ฉันก็เดาอย่างนั้น เอ้ย ไม่ต้องห่วงนะ ถ้ามีอะไรแล้วก็เดี๋ยวฉันจะฟาดมันให้เองที่รัก คนสวย ขอบคุณนะแจ็ค ทำให้ฉันรู้สึกสบายใจมากๆเลย โอเค ฝากดูแลฉันได้เลยเพื่อน โทษทีนะ คือ ก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบเนี้ย <laughs> โอเค ฉันหวังว่าทุกอย่างจะดีนะ เราก็เตรียม เราคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง สบายดีทุกคนก็อยู่ด้วยกัน ใช่ใช่ใช่ เรามา hang out กันแหละเนาะ ทุกคนคงสบายดี ทุกคน set up กันก่อน โอเคครับ โอ้ มีระบบการวิ่งเหนื่อยด้วยเหรอ เจมส์ ดีใจที่เรามาอยู่กันด้วยกันนะ เอาล่ะ มาริสา ก็คือตอนนี้ ไม่ยอมตอบเลย ใช่เหมือนกัน ดีใจที่เจอเธอนะ ดีใจเหมือนกันนะ ให้ฉันช่วยอะไรป่ะ เออ เหมือนกับว่าจะต้องไปหาฟืนมาจุดไฟก่อนนะ ก่อไฟ มาริสาคงไม่ happy นะถ้าเราอยู่นี่ ใช่ใช่ใช่ เอาละ เตรียมที่ก่อไฟกันเถอะ มันน่าจะมี เอ่อ การทำฟืนข้างๆนี้แหละนะ ไปหยิบกัน ได้เลย ไปไงอะ น่าจะไม่ไกลนะ ก็เดินตามเส้นทางไปเลย เธอจะเจอเองแหละ โอเคได้ ฉันลองดู แจ๋ว แต่ถ้ามันมืดแล้วก็เอานี่ไป ตะเกียงงั้นเหรอ ขอบคุณนะ อย่าหลงทางล่ะ โอเค ตาม ตามพี่ไปเหรอ ไปหาฟืนสิ อยู่ไหน ตามเส้นทางไปไง ไหนวะ <laughs> มันไปไหนอะไอเจม เจมไปแล้วไม่เป็นไรมีแจ็คอยู่ถ้าจะเจออะไร อุ้ย เจออะไรอะ ว้าย ไฮยีน่า แรคคูน อ๋อ แรคคูน ว่าไงเจ้าหนูน้อย โอ้โห ดูเหมือนมันจะเป็นเพื่อนกันนะเนี่ย ฉันคงต้องหาอะไรให้เธอกินแล้วล่ะ ถ้ามีอะไรกลับไปที่แคมป์แล้วก็ โอ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรครับ เสียงอะไรอะ โอ้ย จะมีเช็คโผล่มาหรือเปล่า Somebody เอ่อฮะ Oh my god เขาบอกว่ามีการสแต็ก เอ่อไม้เอาไว้ตอนกลางคืนนะ ทุกตลอดเวลาฉันหิวมากๆเลยแล้วก็เจ็บปวดตลอดเวลาเลยตอนนี้ท้องฉันว่างเปล่าฉันต้องการอาหารต้องการเนื้อ ก่อนที่มันจะสายเกินไป ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่อยู่รอบต้นไม้ อืมอุ๊ย เสียงอะไรอ่ะ โอ้โหนกบินเป็นจังหวะ เป็นแถวเลยนะครับเอา เอ้ยบ้านใครวะ ชิบหายโอ้ย เอ้ยตกใจหมดเลย เจมส์เธอทำให้ฉันกลัวนะโอ้ขอโทษทีฮ่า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  นี่พวกนี้พูดว่าไงนะ บ้านนั่นน่ะดูน่ากลัวใช่ไหมไปดูเห็นป่ะ เอาล่ะฉันคิดว่ามันน่ากลัวสุดๆไปเลยใช่ละ ก่อนที่จะมืดเกินไปเดี๋ยวเราจะหลงทางด้วยไป ไปไหนอะ ฮะ Snack key what the fuck เอ้า ไอเจมไปไหนแล้ว เจมไปไหนเจม เจมไปไหน รอด้วย เอ้า เฮ้ย ใช่ปะเนี่ยแสดงว่าเมื่อกี้เราเดินมา คนละทางนะครับ เจมไปไหนของมันวะ มันให้เราไปบ้านนั้นเหรอไม่นะ ใช่เหรอน่าสนใจนะ แต่เหมือนมันน่าจะเข้าไม่ได้ปะ ถ้าเข้าให้ได้นี่ฮาเลยนะ อ๋อเข้าไม่ได้ครับ ได้กุญแจอะไรมาไม่รู้นะฮะ เปิดกรงปะ เปิดกรงไอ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 นี่ปะ เมื่อกี้มา เดี๋ยวไปดูก่อนครับ นี่ไงมันมีอะไรสักอย่างนี่ไง เฮ้ย keep out อ่ะ อ๋อ โอ้มันกับ เป็นทางที่ถูกปิดกั้นเอาไว้ไม่อยากใช่ไหมใครเข้าไปข้างในสินะ ฉันก็ไม่ไปเหมือนกันแน่นอน โอ้ ถ้ามีป้ายผมขับรถกลับแล้วอะ เอาจริงนะ เหมือนกับว่าจะเป็นกรงนะ มีใครออกมาหรือเปล่า เฮ้ย มีตัวออกมาครับ มีเก้าอี้นั่งด้วย มีน้ำ น้ำดื่มแถวนี้ เจมได้ฟืนแล้วใช่ไหมเนี่ย อุ๊ย โอเค ได้ฟืนแล้วใช่ไหม เธอได้ฟืนแล้วเนาะ อ่ะ ไม่ได้หรอ ต้องไปหาฟืนก่อนครับ อุ้ย ที่ไหนเนี่ย มีบ้านด้วย เอาละครับ ฮะ มันกำลังดูเธออยู่ ใครดูฉันนะ เอ้าปะโถ ไม่มีอะไรนี่หว่า บ้านโล่ง แจ๋วได้แล้ว อะไรวะ น่าจะมีกุญแจอยู่แถวนี้ โอเค Fear the Moon ครับ กลัวพระจันทร์ ฮะ อะไรอ่ะ โอ้ไม่ ได้ ได้มาแล้ว ได้มาแล้วครับ ได้ฟืนมาแล้ว เอาล่ะ มันจะมืดแล้วล่ะ รีบไปกันเถอะ โอ้โห ที่นี่มันเน่ามากๆเลย เฮ้ย ใครอ่ะ วิ่งดิ วิ่ง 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 โอ้โห โคตรมืดเลย อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ข้างหลังเหรอ เดี๋ยวพี่ โอ้ย พระจันทร์เต็มดวงด้วย อุ้ย เฮ้ย ใครอะ หมาจิ้งจอก ว้าย อุ้ย จะแดกกูแล้ว ใช่ไหม ดูดิ เออมันหายไปแล้ว เพื่อนจ๋าช่วยด้วยจ้า เจมส์ ไอ้แจ็ค ช่วยด้วย ไอ้แจ็ค ช่วยด้วย โอเค โอ้ย รอมาได้นะฮะ เฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ มันยังหน้าอย่างกับเห็นผีเลยนะ เจน เจนบอกว่า ฉันได้ยินบางอย่างในป่านั้นน่ะ โอ้ เสียงเป็นยังไงอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เหมือนจะเป็นหมาป่าอะไรสักอย่างด้วย ฮะ มันแปลกมากๆเลย หมาป่าไม่น่าจะอยู่แนวนี้นะ นี่มันพื้นที่ แบบเพิ่งสองร้อยปีหรือเปล่าเนี่ย ฮะ อะไรนะ ไม่ใช่พวกบ๊อบแคทหรอ แบบแมวแมวแบบอะไรวะ แบบไอไฮยีน่าปะ เสียงเสียงแบบเสียงกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ย เหมือนผู้คนกำลังจะเสียชีวิตเลย เอ้ย อาจจะเป็น Wolfman ก็ได้นะ ฮะ หมาป่าก็เหรอ มนุษย์หมาป่าเหรอ ไม่เอานะแจ็ค อย่าทำอะไรเป็นตลกตลกเลย อะไรกันก็เป็นความจริงไม่ใช่เหรอ เรื่องที่นายเล่าให้ฉันฟังนะ เออ ใช่ใช่ใช่ฉันอะแต่งเรื่องเอง อะไรกันวะ Wolfman นั่นน่ะ ก็มันเป็นตำนานที่อยู่แถวนี้แหละนะ เป็นตำนานพื้นบ้านแถวนี้ ฉันสาบานได้เลยนะ ฉันเห็นมันอยู่ในป่าจริงๆนะ ครั้งหนึ่งหลังจากที่ออกมาจากปาร์ตี้อ่ะ เอ้ย นี่นายดื่มไปกี่ขวดวะเนี่ยวันนั้นอ่ะฮะ ก็ไม่รู้สิ <laughs> สักก็สักหน่อยแล้วนะ อ๋อฮะ เฮ้ย ถ้าเห็นอะไรแปลกๆแล้วก็ถ้ามันใหญ่ มันตัวใหญ่มากๆ ตัวใหญ่ ตัวยาว ตัวสูง ตาขนาดใหญ่เลย นั่นแหละเป็นเหตุผลที่นายมาที่นี่เหรอแจ็ค อาจจะใช่ อ้าว โอ้ยมันก็เชื่อเลย เอาล่ะ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เออ คงจะคิดไปเองหรือเปล่า ถ้าถ้ามีเพื่อนร่วมกลุ่มแบบนี้ผมจะนั่งรถกลับเลยนะครับ <laughs> ใช่ใช่ถ้ามีหมาป่าจริงแล้วก็คงไม่อยู่แถวนี้หรอกนะ พวกเราคงจะปลอดภัยแหละนะ อยู่ในแคมป์แหละน่าจะปลอดภัย เราจุดไฟก็น่าจะปลอดภัยปะเริ่มหนาวแล้วน่ะ ใช่ใช่ไม่เป็นไรสบายสบาย คงไม่เป็นไรหรอกมั้งไปไปลุกกันเถอะ เริ่มเลยก่อไฟ โอ้โห ฉันจะเชื่อใจพวกแกได้ไหมเนี่ย อ่าเขายังชั่วหน่อย นั่งผิงไฟนะครับ เจนบอกว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันจะโดนหมาป่ากินหรือเปล่า เฮ้ย อะไรอะ ฮะ ฮะ สามทุ่ม ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา พระจันทร์เต็มดวงซะด้วย โอ้โห ไกลโลกมาก เอ้ย เจนเธอมองอะไรอยู่น่ะเอ่อขอโทษทีนะ คือมันเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงน่ะ ในคืนนี้ โอ้ ใช่แล้ว ใช่ใช่มันสวยมากๆเลย ใช่ แล้ว เสร็จแล้วเรามากินอาหารกันเถอะนะ มันจะเย็นแล้วล่ะนะ โอ้ ขอบคุณนะ แจ๋วแจ๋ว ทำอะไรกันกินน่ะ ต้องไปหาถ้วยก่อน คุยกับเพื่อนหน่อยดิ เจมส์ เจมส์เป็นไงบ้าง เฮ้ย เจมส์ ดีใจนะ มันชื่อแจ็คหรือเจมส์วะ ชื่อเจมส์ใช่ไหม ใช่ใช่ดูเงียบมากๆเลย อ่าฮะ ทุกอย่างโอเคนะ ดื่มปะ ไม่อะ โอเคได้ หยิบถ้วยมา มีอันนี้คืออะไรวะเนี่ย อะไรสักอย่าง พี่แจ็ค อ้าว กินไม่คุยด้วย ยังวะ ต้องถือถ้วย โอ้ย ได้เวลานั่งกินแล้วเซฟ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  ฉันควรจะนั่งก่อนกิน ฉันควรจะนั่งก่อน โอเค อ่าฮะ โอ้โห สตูเนื้อนี่มันอร่อยจริงๆ อืมแซ่บแซ่บ มองได้แบบนี้ อ่า อร่อยจังเลย เฮ้ย อะไรวะ อุ้ย โอ้โห ตกใจ เพื่อนเจม เพื่อนแจ็ค ลุกได้ปะเนี่ย ดีจังเลยที่พวกเพื่อนทุกคนมาอยู่ด้วยกัน ฉันก็คิดว่าพวกเรามาลงกันที่นี่ได้ไงก็ไม่รู้เนาะใช่ไหม ในที่สุดเราก็ได้เจอกันสักทีเนาะ ใช่แล้วล่ะ หลังจากผ่านเวลาไปหลายปีเนี่ย นายพูดถูกนะ ที่นี่มันดีมากๆเลยล่ะ ใช่ มันสมบูรณ์แบบเลยแหละ เอาล่ะ ยังไงก็อย่าให้อยู่ห่างแสงไฟแล้วกัน งั้น นายเคยรู้เรื่องตำนานเกี่ยวกับเจ้าหมาป่าหรือเปล่ามนุษย์หมาป่า โอ้แจ๋วเลยจะเล่าอีกแล้วใช่ไหม ใช่ คือ มันมีอะไรที่น่ากลัวมากเลยขนลุกไปหมด โอเคล่ะ แล้วมันคืออะไรกันแน่ล่ะเจ้าบูฟแมนนั่นน่ะ โอเค มันเป็นตำนานที่อยู่พื้นบ้านที่นี่แหละ เขาเหมือนจะเคยอยู่แบบว่าอาศัยอยู่ที่นี่นะ แต่เขาหายไปเมื่อนานมาแล้วล่ะ เรื่องราวของเขาก็ไม่เกิดขึ้นอีกเลย มีการ อะไรนะ แทนที่จะเป็นอย่างนั้น กลายเป็นว่าเจ้าวูฟแมนเนี่ย มันได้เข้ามาในป่าแห่งนี้ แล้วก็ได้โจมตีและกัดกินสัตว์ไปมากมายรวมถึงมนุษย์ด้วยนะ เฮ้ย น่ากลัววะเนี่ย โอ้ มันมีหักมุมกว่านั้นอีก เขาเนี่ย เหมือนกับจะเป็นผู้ปกป้องของพวกสัตว์แถวนี้เลยนะ เป็นผู้ที่ดูแล พวกสัตว์ในอยู่แถวนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมา และเขาเนี่ยยังใช้ชีวิตร่วมกันกับหมาด้วย กับสัตว์ด้วยนะ แต่เมื่อเขาหายไป ก็ไม่มีใครเจอเขาอีกเลย รวมไปถึงตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเจออะไรแปลกๆอีกแล้ว จนกระทั่งพวกเขาเนี่ยได้เจอกับบ้านแปลกๆตรงนั้นอันหนึ่งข้างในนั้น สัตว์ ถูก ฉีกเป็นชิ้นๆตายอยู่ข้างในนั้น ในห้องที่มีกรงด้วย อีกอย่างคือมันมีเต็มไปด้วยเลือดที่อยู่ตรงผนังกำแพงด้วยนะ โอ้พระเจ้ามันน่ากลัวมากๆเลย ไอ้บ้านหลังนั้นใช่ไหม ใช่ใช่ที่แย่สุดก็คือว่าเขาบอกว่าบางส่วนของสัตว์เนี่ยถูกกินไปจนหมดแล้ว แบบกินกันเองนะ เฮ้ย บางทีเจ้าของนี่แหละอาจจะเป็นคนกินพวกมันนี่แหละ ก็เป็นไปได้ว่าเจ้าของเนี่ยมันอาจจะเป็นเจ้าตัว Wolfman นั่นเอง เจ้าหมาป่านะครับ แต่เรื่องราวนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่แบบเด็กๆเขาคุยกันนะนะ คงเอาไว้เหมาะสำหรับการดื่ม แล้วก็มาเล่ากันอย่างนี้มากกว่า อีกอย่างคือพวกเรากำลังปาร์ตี้กันอยู่ ไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันน่าจะแบบได้เห็นแล้วก็สัมผัสจริงๆนะ ซึ่งบางทีก็มีการหายตัวไปของคนแถวๆนี้ด้วย อ่า ใช่เลยนั่นแหละเป็นเหตุผลที่ ทุกคนเนี่ยจะไม่ค่อยมาแถวนี้ครับ ตำรวจก็เลยเริ่มแกะรอยด้วยนะ อ่า นี่แหละ นี่คือสิ่งที่นายมาจะมาที่นี่สินะ <laughs> ไอ้แจ็ค ก็แบบเดิมๆไง ที่อันตรายไปที่ตื่นเต้นใช่ป่ะ <laughs> โอ้โห ไม่เลยแจ็ค แก ทำทุกคนพาสวยเนี่ย เห็นเปล่า พวกเรามา hang out กันสบายๆแบบแคมป์แบบนี้ดีไหมคิดถึงกันมาก อ่า โอเค ใช่ว่ามันอันตรายพอสมควรนะเนี่ย โอ้ แจ็ค ดูนี่สิ อันตรายนี่แหละ แจ๋วไปเลย หืม เสียงอะไรอะ อ๋อ เสียงซาวเพลงครับ ฮะ สี่ทุ่ม ยี่สิบสองนาฬิกา ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ยืนดีกว่า โอ้ย นั่งนานละ โอเค ดีใจนะ แต่ว่าฉันง่วงแล้วอะ เหมือนกันเลย เราไปนอนกันเถอะ เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่จะไป แจ็ค ฉันมีบางอย่างที่จะบอกนาย เอาสิ เออ นี่อะไรอะ จะพูดอยู่ว่าแบบ พวกเราจะแต่งงานกันแล้วนะ เมลิสากับแจ็คเหรอ โอ้ แจ๋ว ใช่ใช่ พวกเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะแต่งงานกัน ใช่ ฉันดีใจมากๆเลยนะ ขอบคุณ เอาล่ะ ฉันหวังว่านายจะเป็นชายที่ดีนะเพื่อน อ๋อ ใช่เลยแน่นอน แล้วสรุปใครแต่งกับใครวะ ฉันก็อยากให้นาย อยากอยากให้เธอแต่งเหมือนกันนะเจน แบบที่เราเคยคุยกันเด็กๆไง ใช่ใช่ ฉันคงคิดถึงเธอ อ่ะ ไปก่อนเลย เดี๋ยวแจ็คกับฉันจะอยู่ตรงนี้แหละ อ๋อ โอเค แจ็คกับนี่เขาแต่งงานกันนะ เฮ้ย ให้ตายเถอะ ฉันนอนที่รถแวนแทนแล้วกันนะ โอ๊ย โห ขอนอนรถแวนแทนได้ปะ เข้าไปนอนได้ปะ อ๋อ เราขับรถได้ โอเค ทางนี้ที่ไร่เราพร้อมแล้วนะ เหลือแค่ว่าเราจะเข้าไปในเต็นท์หรือเปล่า เข้าไปนอนในเต็นท์ครับ เฮ้ย เดินไปไหนอะ เฮ้ย เข้ามาในป่านั้น บ้านนั้น บ้านหลังนั้นเหรอ เที่ยงคืนครับทำไมสองคนนั้นมันไปนั้นน่ะ ไฟดับแล้ว พระจันทร์เต็มดวง ใครกรีด ได้ยินเสียงกรีด มันมาจากบ้านเก่านั่น ทุกคนปลอดภัยไหม เจม เจม เฮ้ยเจมไปไหน What the hell ไฟดับด้วย ชิบหายแล้ว ตรงไหนวะ ผมจำได้ว่าตรงไปเลี้ยวขวาใช่ไหม อืมหมาป่ามันจะมาแดกผมแล้ว อุ้ยบรรยากาศใช้ได้อยู่เนี่ยเกมนี้ ดูนะ อุ้ย ไปละ เสียงอะไรอ่ะ เจอใครอ่ะ โอ้โห บ้านนี้นี่ว่า บ้านไม้เก่าๆนะครับ อ่าแล้วมาริสา กับแจ็คจะได้แต่งงานกันไหมเนี่ย เอ้า ฮะ โอ้ โห what หยิบไม้เบสบอลมา equip ไว้ มาริสา เจน เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ ฉันกับแจ็ค คงไปทำอะไรบางอย่าง มีบางอย่างโจมตีเรา มาทำเสียงนี้ โอเค เฮ้ย มันเร็วมากๆเลย ตัวอะไรก็ไม่รู้ ตัวสูงด้วย แล้วแจ็คก็เจ็บด้วยแหละตัวเนี้ย งั้นเหรอ มันวิ่งไวมากๆเลย อีกอย่างหนึ่งคือมันถูกเขาถูกแจ็คถูกลากไปด้วยอ่ะ เขาไม่มีอะไรเลย เราพยายามจะออกไปแล้ว แต่ว่าแบบสุดท้ายก็ไม่รอด โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปช่วยเขาดูนะ ใช่ เราควรจะขึ้นไปรถแวนนะ แต่ว่าแจ็คมีกุญแจอ่ะ เขาน่าจะทิ้งไว้แถวไหน แถวนี้แหละ เราต้องตามหาดู อ๋อมามาเขียนไอ้นี่ครับ นี่ไง ฟาด ฟาดได้ปะไม่ได้ อันนี้มีอะไรปะ ห้องนี้เหรอ ห้องนี้ก็ไม่มีครับ อะอะไรอ่ะ เอ้ยเจอแล้ว เจอแล้วกุญแจรถ โอเคเจอรถกุญแจแล้วไปจากที่นี่กันเถอะ โอเคขอบคุณพระเจ้า ไปเลยไปกัน ฮะเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยแจ็คนั่นเธอเหรอ เธอยังรอดอยู่เหรอ โอ้ย เอา ชิบหายแล้ว จงไปจากที่นี่ เข้ามามึงเข้ามา มึงเข้ามา อีหมาป่ามันเข้ามา รู้จักไหมธี่หยด อุ้ย เข้ามา กูไปละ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 ไปละ Get the fuck out of here ไปจากที่นี่ สวย สวย Look behind ถอยรถ เฮ้ย ชนเลย ว้ายอ๋อ อ๋อ โอ้ไม่ อ้า อ้าว โดนลากไปแล้วครับ เข้าไปในบ้านหลังนี้นี่เองโอ้โหจบไปแล้วนะครับกับ chapter หนึ่งของ Fear the Moon นะครับเอ้ยใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวไงมาต่ออีกทีหนึ่งใน part ที่สองนะครับอยากขอบคุณทุกคนมากที่นำเกมนี้กันมาครับฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามด้วยกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ